Uh, so we are on the top of, uh, where are we, Belle? Tonight? We,
I don't know.
the location?
เอ่อ
Not sure.
ม่อนหินไหลครับ
Somewhere up
Yeah.
<laughs> near the Muban. Um, and we have a really special menu tonight.
อือฮึ
It's straight from seven eleven.
อือฮึ
อืม
It's, uh, Mama Noodle. <laughs> It's number one quality.
อ่าฮะ
Uh, มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
and uh, salad.
อ่าฮะ
That's it. <laughs>
อ่า นี่อีกสองอัน
อ่า
Uh,
เอ่อ you know
what's that?
Fish
Oh, okay.
อ่าฮะ
อ่า
Interesting.
อือฮึ
Uh, all the egg broken.
อือฮึ
อืม
Um, that's it. Nothing special tonight.
ไข่แตกหมดครับก็เลย เมื่อกี้ถามซื้อไข่ชาวบ้านแถวนี้ โชคดีที่เขามีไข่ครับ ก็เลยขอซื้อมาเจ็ดฟอง
อืม
เขาแบ่งเขาแบ่งให้ แบ่งแบ่งให้ก็เจ็ดฟองก็ ก็เดี๋ยว ง่ายๆครับวันนี้ <laughs> ต้มมาม่าเชฟไม่อยู่
รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดวิดก็จะหั่นมะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนไฟฉายก่อน
You just put some
Sure sure
tomato and uh, lettuce,
อ่าฮะ Lettuce
and uh, just gonna put the noodle.
อืม
I've done mine in a little bowl.
อ่าฮะ
Put my noodle, the water, uh,
อ่าฮะ
boiling already.
เดือดแล้ว
Wow, coming, yep. Let's eat. Uh, now, the question,
อือฮึ
it's really important question. You break your noodle or you just put your noodle straight? Some people, they don't like to break the noodle.
Sometime
I like to break it a lot, so.
อืม
อ๋อ yeah
Sometime sometime
Ah, there we go.
คืออ่า
Ah, look at that.
บีบ like a soup
Yum, yum.
อือฮึ
Noodle. Now I just need some water.
โอ้
And that's it. I think it's a bit full. <laughs>
ที่นี่ก็ได้ได้ดิ
Very good.
ข้างนอกอือฮึมันไซส์เท่ากันไหมเนี่ยเอาพี่ถ้วยเนี่ยไม่เอา
Wee. I like a lot of water, so it's good. It's enough.
That's me.
โอเค
กินเลย Yum yum.
ใส่ไข่ไหมเดวิด
Oh yeah, we got.
เดี๋ยวลวกเติม
ไม่ดิบเกินไปเหรอ
อื้อฮือ
อุ้ยอุ้ย โอเค
<laughs>
Yep.
กินได้เหรอ
Maybe.
<laughs>
เดี๋ยวนะคุณ ก็
เหมือนกันครับ ตัดจบ
อืม
อืม ทุกคนน่าจะทำได้
ใส่เส้นไปก่อนดีกว่า
โอเค สามคนสองกระป๋อง
เฮ้ยทำไมมีสองตัวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยถาดขึ้นข้างบนหน่อย
คุณเบลครับเล่นอะไรครับผม
เอ่อเมื่อเช้า ก็ คิดกันว่า <coughs> เรามากันสามคนคงไม่มีอะไรจะทำกัน ก็เลยซื้อไอ้นี่ฮะ มันเขาเรียกมันอะไรพี่
มัน
มันอะไรเนี่ยเขียวๆ
มันนั่นแหละ มันนั่นแหละ
เออมัน มาดีกว่า <laughs> ซื้อมันมาดีกว่า
นี่คือ นี่คือเพิ่งจะทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งครับก็
หมดหมดไม่มีกิจกรรมแล้ว
เอ้ย ก็โอ้
ก็ต้องรบกับหมาหน่อย
อืมหมาหมาเยอะ
หมาเยอะ
เหมือนมานอนเฝ้าเลย <coughs> ไม่เหมือนละนอนเฝ้าเนี่ยหลับแล้วไอ้ตัวนี้
อืม
แต่ที่นี่หนาวอุณหภูมิหนาวอุ๊ ก็คิดว่าตอนนี้น่าจะมีสิบ สิบสิบแปดสิบเก้าไหม
Hey,
อืม
ตอน ตอนนี้นะน่าจะสิบแปดสิบเก้าครับแล้วก็ คืนนี้นี่ คงหนาวมากๆแล้วเนี่ยฮะ ดูหมาเนี่ยมันมา
อืม
มานอนข้างกองไฟมันหนาว เออเดี๋ยวเราก็จะ ผม ผมก็โยนเข้าเนี่ยนะ
อืม
น่าจะกินได้อยู่
น่าจะได้กินไหม
อ่าฮะ ก็ เอ่อ
เอ๊ะ
อันนี้ก็ทานนะฮะตอนนี้จะทำไอ้นี่ โอ้ย เราทำสอง ที่เราซื้อมา
ของไป ของปลาย่าง
อ่าปลาเป็นคนละแบบปลาโตๆอ่าแต่เราจะทำไง เอาอะไรย่าง
นั่นแหละ ต้นไผ่ที่สุดท้ายก็อยู่ข้างล่างนู้น
อ่าไม่มี ไอ้นี่มันเสียบได้ไหมพี่ เดี๋ยวผมต้องผมขอไปหาแป๊บนึงถ้าไม่ได้ก็ ทำไม้อย่างนี้ไหม
อา โอเค
ไม่ได้นะ คงไม่ไหม้นะ
หรือจะขาเต็นท์นะ ไอ้สมอ สมอเต็นท์อะ
อ่า
<laughs>
Morning ครับผม วันนี้เราตื่นเช้ากันนิดนึงครับ ประมาณเก้าโมง เก้าโมงนะ
เก้าโมงอะ
<laughs> เมื่อคืนโคตรหนาวฮะ คือตื่นตั้งแต่สะดุ้งตื่นประมาณ น่าจะเกือบเช้าฮะ ตีตีสามตีสี่ ครั้งหนึ่งเพราะมันหนาวเย็นมาก แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็ หลับหลับตื่นตื่น อ่า ตอนเช้าได้ยินเสียง ไอ สัตว์เดินไปเดินมาก็ไม่ลุกมาดูนะฮะ หนาว หนาวเกิน ก็นอนอยู่ที่นอนจน เนี่ยเพิ่งตื่นกัน แล้วก็แปรงฟงแปรงฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราจะทำอะไรกินกัน แล้วก็ขี่รถลงครับ ตอนนี้เดวิดกำลังจะต้มน้ำ อืม
Morning.
อือฮึ
Morning วันนี้เราตื่นเช้านะเดวิด
Just having a coffee.
มี coffee แล้ว มีกาแฟแล้ว
เออ ตอนเช้านี้ เราเหลือ มาม่าหนึ่งห่อครับ แล้วก็เมื่อวาน ซื้อโจ๊กมา
ดูคนละซอง
เออคนละสองที่เราซื้อโจ๊ก อ๋อครับโจ๊ก
Some eggs.
โอเค แล้วก็
มี
มีผักเหลือไข่
ไข่สามฟอง
เออไข่สามฟองคนละฟองครับ ไข่สาม ไข่สามฟองโจ๊ก แล้วก็ผักนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวก็ต้มโจ๊กกินกัน เออ กินเสร็จก็คิดว่าน่าจะลงไปละ เต็นท์นี่ คงไม่แห้งนะ เพราะไม่มีแดด เดี๋ยวมันไม่มีแดดล้วงอ่ะ เรา กางเต็นท์บริเวณ เอ่อ ร่มใกล้ๆต้นไม้ เอ่อ มันจะมีร่มไม้บังอยู่ครับ เก๊เราลวกไข่ครับ ใส่ไข่ลวก ถ้าใส่ไปพร้อมกับโจ๊ก เดี๋ยวมันจะไม่สุก โจ๊ก โจ๊ก ตอนนี้มาม่าเราเหลือหนึ่ง หนึ่งซองนะฮะเดี๋ยวเราจะแบ่งกัน คือจะกลับแล้ว กินอะไรเหลือกินให้หมด ใส่มาม่าเข้าไปด้วย ชีวิตกินพอไหม
Mm. Yeah, a little bit.
ไม่ชอบขยี้
อืม <coughs> เดวิดชอบ
Yeah.
แบบแตก
Yeah, that's cool. Thank you.
ผักไหมเดวิด
Sure.
ๆอืม
Uh, really?
อืมนี่ กำลัง
Yeah, go on.
มี
นี่ก็เหลือครับ
Yeah, sip a little bit.
เดี๋ยว ถ้าเหลือก็ให้เป็นอาหารวัวแถวนี้ละ
Yep.
พอไหม
Mm.
อีกไหม
No, no, it's enough.
คนกันครับ เดี๋ยวมันเป็นก้อน ลืมคนเมื่อกี้
เทคนิคลับอยากให้โจ๊ก
อืม
โจ๊กซองแบบนี้สุกเร็วก็คือต้องคนครับ ให้มันน้ำร้อนมันทั่วๆมันจะสุกเร็วสัตว์
เดวิดเขารักสัตว์ครับ เมื่อคืน เอ่อ หมา ล้อมรอบ
เดวิดกับหมาห้าตัว
เดวิด เดวิดกับหมาห้าตัว ตื่นเช้ามา เอ่อ ถ้วย <laughs> เดวิด อยู่นู่น หมา หมาเอาไปเลีย แบบ มัน มันคงหิวฮะ หมา มันจะมีพ่อกับแม่แล้วก็ลูกอีกสามตัว หมา เนี่ย เมื่อคืนมานอนเฝ้าแถวเนี้ยกองรอบกองไฟแล้ว มันคงจะหนาวนะ
แต่เมื่อคืนหนาวจริง
ใช่ไอตัวนั้นตัวตัวผู้เนาะ
ๆอ่ะ บอก
เมื่อคืนหนาว ผมใช้ผ้าถุงนอนขนขนเป็ดขนห่านอะไรนะพี่ใช่ไหม
อืม
ก็ ก็ยังหนาวอยู่เลยครับ
หนาวทะลุที่นอน
อืม
เมื่อคืน
หนาวมาก อืมใช้ได้ครับ ตอนนี้กรอกน้ำครับสำรองไว้
อ่าฮะ
อ่าจากที่คุยกัน เดวิด อยากขึ้นไปข้างบนอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าตอนนี้เราเอาของ กระเป๋าของเราอ่าฝากไว้ที่บ้านลุง ลุงอะไรลืมถามชื่อ <laughs> นั่นแหละอ่าก็ฝากไว้ที่ ที่นี่ก่อนครับแล้วก็ขึ้นไปกับรถ
อือฮึ
เดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะไป ได้ถึงแค่ไหนเพราะเมื่อวานเราขึ้นไปเนี่ย น่าจะครึ่งทางแล้วที่จะถึงยอดดอย อ่าเดี๋ยววันนี้ลองกันอีกทีส่วนตรงนี้น้ำเนี่ยฮะจะมีน้ำบ่ออยู่ข้างใน
อ่าฮะ
เขาบอกเป็นน้ำบ่อนะอันนี้เป็นน้ำห้วยปีนี้แล้งครับน้ำห้วยไม่เยอะ
อ่า ห้วยไม่เยอะฮะ
ไหลไม่เยอะอ่า ก็เขาก็จะทำไอ้ที่พักน้ำไว้ อันนี้ไว้เผื่อล้างถ้วยล้างจานอะไร
อ่า
ตรงนี้จะเป็นน้ำบ่อไหลตลอดครับน้ำบ่ออยู่ข้างใน เป็นน้ำบ่อที่ขุดคนขุดลงไปครับ
อือฮึ
เอาของลงรถเบา แต่ขาไม่ถึงครับ <laughs> จากที่เมื่อกี้คุยกันนะเดวิดอยากขึ้นไป เราก็ขึ้นไปกันหมดเลยเอาของฝากไว้ที่หมู่บ้าน แบตเออเมมก็จะหมดแล้วครับถ่ายแค่ได้อีกแค่สามนาที ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะไปถึงไหม จะขึ้นไปได้ไหม รถมันเบากว่านะ <laughs> ไปก่อน ไปไหนแล้ว ตอนนี้ เอ่อ เหนื่อยครับ <laughs> ก็ทางขึ้นนะฮะ เมื่อกี้ติดรากไม้ผมลงข้างล่าง แล้วล้อหลังมันสไลด์ครับ เมื่อวานมาได้เพราะใส่ของมันหนัก
อ่า
อ่า ตอนนี้รถเบา ล้อหลังขึ้น ไอ้ตรงรากไม้แล้วก็มันสไลด์ลงไป
อ่าพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยอ่าโอเค
ไปดู เห็นไหมฮะ ตรงนี้ฮะ พอ ล้อหลังมันมา มันสไลด์หลุดลงไปข้างล่าง <laughs> ก็ได้กู้กระซดกัน เอ่อ เดวิดขึ้นข้างบนฮะ ข้างบนนี้ เพราะเมื่อวานมันมาได้นะ มันท้ายมันหนัก โอเคครับ ไปต่อ ไปต่อครับ รู้สึกว่าไม่มีแรงนะ พลังโจ๊กหมดแล้ว ก็ ทางที่ล้อเมื่อกี้ก็คือข้ามเขาลูกนี้มา อ่า เดี๋ยวเราวิ่งสันเขา มาแล้ว เย็นสบาย ก็เป็นป่าโล่งๆครับ ไปทางไหนได้หมด มาจุดนี้ชันครับ ถ้ามันมี ที่ให้ชูดนะฮะ มันมันไปได้สบาย เดี๋ยวรอพี่ดักแป๊บนึงฮะ อ่าตะคริวเหรอ <laughs> เนี่ยเนี่ยพี่ที่มันผมบอกมันเป็นหินอย่างเงี้ย ลื่นนะ <laughs> เมื่อวานผมต้องตัดตรงขึ้นเนี่ย คือมันหลุดลายตรงเนี้ย อืม แม่ก็วนไปเทคขึ้นมาใหม่ อ่าเนี่ยฮะ หินลอย หินไหล ม่อนหินไหล หินอะไรเงี้ย โอ้หิน เกือบล้ม
But yeah, just went walking a bit more over there. But the track goes down and then back up and down. It's a long way. Just walking, I think. With the motorbike you can't.
อ่าฮะ
Uh, but I found um, some bees
อ่าฮะ
in,
อ่าฮะ
in the tree.
อ่าฮะ ผึ้งโพรงนะฮะ
Uh, so I, yeah, they make the tree inside. Took the video, so
โอเค
I'll show you the video after. Um, but yeah, that's it. No, nothing more to see.
โอเค
What's this tree? Looks pretty interesting. It's got, I think, like a bee or, or wasp nest inside. Gotta be pretty careful. I don't want to get stung. Um, but you can see the nest is inside. I can't see any honey. It must be like really, really deep inside. I think they're getting uh, a bit annoyed by me being here. So far I haven't been stung. Um, yeah, they're getting a bit agitated by the looks of it. Can't really see, but I don't want to get any closer. Yeah.
มาถึงที่ อ่า ข้างล่างฮะ เป็นบ้านของลุงกับป้าเขาที่เราฝากของไว้เมื่อกี้ จากที่ขึ้นไปมาก็ถึงแค่นั่นแหละ เดี๋ยวเรา แพ็คของกันแล้วก็กลับบ้านดีกว่า รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้ว แล้วก็เพลียมากเลย <laughs> เหนื่อยเมื่อกี้รถ รถล้มนะ แต่ไม่มีในคลิปหรอก ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ เออ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะ ทริปนี้มีสามคน อาจจะ อาจจะมีทริปคลิปต่อๆไปอีกที่พวกเราสามคนจะ อ่า ไปท่องเที่ยว เพราะว่าคนอื่นๆ เราอะว่างสุดแล้วเนาะ
อืม
เราสามคนนี่มีเวลาว่างสุด เวลาว่างเยอะกว่าเพื่อน อ่า ครับ ยังไงก็ฝากติดตาม อ่า คลิปของพวกเราแล้วก็ในกลุ่ม Dirt Bike Camping อ่า เพจ Keng Engine ไม่ใช่เพจดิ ช่อง Keng Engine ทาง YouTube นะครับ ใน อ่า Facebook ก็จะเป็น Dirt Bike Camping เดี๋ยว
อืม
เอาเอา เอา เอาของด้วยไหม ขายของด้วยไหม ไม่มีอะไรขายนะ
เออ
อ่า เดี๋ยว อนาคตนะฮะ อ่า Dirt Bike Camping อาจจะขายของเกี่ยวกับแคมปิ้งยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะ ไอของที่จะนำมาขายเนี่ย รับรองว่า อ่า ใช้ได้ดีทุกอย่าง คือเราใช้มาก่อนละ เออ <laughs> คือของที่ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะ คือบางทีมัน มัน มันไม่ค่อยทนหรือว่าเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ สำหรับสาย สำหรับสาย เอ่อ dirt bike ไอ้ที่เวลาไปแคมปิ้งอะไรตามชื่อเลยนะฮะ ก็สามารถ ไอ้ อาจ อาจจะเข้ามาดูในเพจของเราได้ ว่าเราจะแนะนำอะไรบ้าง อย่างเช่นเต็นท์ เอ่อ หรือว่าพวกเตาแก๊ส แก้วน้ำ ไอ้ทุกอย่างฮะที่จำเป็นจะต้องใช้เกี่ยวกับการแคมปิ้งนะ เพราะว่าถ้าบางของบางอย่างที่มันหนักไปหรือว่าชิ้นใหญ่เกินไปเนี่ย เอ่อ มันลำบากครับ ยิ่งเราแบกมันเยอะๆเนี่ย จริงๆ เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่าเวลาเอามอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ มัน มันก็เราไม่ได้แบกเองเนาะ น้ำหนัก เรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่เกี่ยว แต่ แต่เวลามันมีหลายๆอย่างเนี่ย มัน <laughs> เฮ้ย เดวิดหัวเราะ เนาะใช่ไหมเดวิด เวลา
อืม
เวลามีของหลายๆอย่าง
เดวิด
Maggie emergency.
อ๋อ
Special. <laughs>
ไอ้นี่อีก ของจำเป็นอีกหนึ่งอย่างนะฮะ แล้วก็พวกกระปุกเครื่องครัวเนาะ ไอ้เขาเรียกอะไร
อือฮึ
เครื่องปรุง อ่า
อ่า
ที่กล่องใส่เครื่องปรุงเราก็จะมีอยู่ แบบถ้า ถ้าใช้เป็นขวด อย่างเงี้ย แบบน้ำตาลหรือว่าอะไรมันจะเก็บยาก ก็แพ็คๆมันจะมีเป็นช่องๆสามารถเก็บจัดเก็บได้ง่ายกว่า อ่า ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ถึงของหนักใช่ไหม
อ่าฝากช่องเหอะฝากช่องเหอะเหนื่อยแล้วหิวข้าว
อ่าถ้า อืม หิวข้าวเนาะ ไปแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามครับ ช่องเก่ง YouTube
เก่งจิ้น
เออ Keng Engine
เออ
บน YouTube
อ่า
แล้วก็เพจ Dirt Bike Camping บน Facebook ครับ